สวัสดีครับผมอิทธิจาก MMA Thailand ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บทเรียนสุดท้ายของเป้าต่อย Spin Bar นะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 4 บทเรียนที่ผ่านมาสนุกกันไหมครับสำหรับบทเรียนในวันนี้นะครับจะเป็นบทเรียนที่เป็นการโจมตีแล้วก็การป้องกันไปพร้อมๆกันนะครับเป็นบทเรียนที่ผมคิดว่ามันสนุกที่สุดแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับมากันที่ step แรกนะครับจะเป็น step ที่ง่ายและสนุกที่สุดเลยเป็น step ที่เราใช้เป็น pattern ยืนพื้นนะฮะคือเราจะต่อยอันเนี้ยวนไปหลายๆรอบได้เลย pattern นี้ก็คือการต่อย 1 2 3 หลบ เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับ 1 2 3 หลบ ในการหลบนั้นนะสามารถที่จะทำได้ทั้ง 5 แบบที่ผมสอนไปในคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับดูใหม่นะครับ 1 2 3 ดึงเห็นไหมครับ เราสามารถที่จะทำวนนะครับโดยในการเชื่อมต่อระหว่างเซตนะครับคือให้เราต่อยหมัดแยบเข้าไปที่ข้างเดียวกันนะครับ เอาใหม่นะครับ 1 2 3 ป้องกันเห็นไหมครับแล้วต่อยหมัดแยบเข้าไปอีกข้างที่ข้างเดียวกันเพื่อ reset ก่อนแล้วเราก็แยบเข้าไปตรงนี้อีกทีนึงนะครับเป็นการเริ่มเซตใหม่นะครับปึ๊บ1 2 3ปึ๊บ1 2 3ปึ๊บ1 2 3ปึ๊บและในกรณีที่เราอยากจะให้บาร์เนี่ยมันสวนทางจากการที่ต่อยหมัด 3แล้วมันมาทางนี้นะครับเราสามารถต่อยหมัด ที่ 4 เป็นหมัด 2 ไปได้อีกนะครับเพื่อให้บาร์สวนทางมาทางด้านนี้นะครับสามารถเอามา mix และผสมกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการหลบทุกรูปแบบจาก pattern นี้ให้ดูกันนะครับ สำหรับ pattern ต่อมานะครับจะเป็นการต่อย1 dip 2 dip 1 dip 2 dip ทำสลับกันไปนะฮะดูตัวอย่างนะครับ1 dip 2 dip 1 dip 2 dip 1 dip 2 dip พอคล่องแล้วนะครับก็ทำให้เร็วขึ้น1 dip 2 dip 1 dip 2 dip สำหรับ pattern ต่อมานะครับ1 2 ดึง 2นะครับเราจะ1 2 เข้าไปที่ตัวบาร์แล้วก็ดึงหลบแล้วก็ต่อยหมัด2 cross เนี่ยเข้าไปที่ลูกบอลนะครับมาดูตัวอย่างกันนะครับ1 2 ดึง 2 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 pattern ต่อมานะครับ3 4 weave นะครับก็คือฮุกซ้ายแล้วก็ฮุกขวาแล้วก็ weave หลบนะครับมาดูตัวอย่างกันช้าๆก่อนนะครับ ซ้ายขวา weave หลบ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 พอคล่องแล้วทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ ที่ผมสอนไปทั้งหมดก่อนหน้านี้เป็นเพียง pattern ตัวอย่างและไอเดียเพียงบางส่วนนะครับในการต่อยเป้าตัวนี้คุณสามารถที่จะเพิ่มเติมเสริมจินตนาการในการต่อยเป้าตัวนี้ได้ตามใจชอบนะครับ จากนี้นะครับเราก็เอาทุกอย่างที่เรียนแล้วฝึกมาเนี่ยเอามาผสมกันนะครับเป็นการต่อยเป้าอย่างฟรีสไตล์นะฮะก็เริ่มที่การต่อยช้าๆก่อนนะครับสามารถที่จะเอาแบบฝึกหัดทั้งหมดมา ผสมกันให้หมดนะครับปึ้งปึ้งปึ๊บปึ้งปึ้ง ปัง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  ปัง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 ปึ๊บหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองปึ๊บหนึ่งสองปึ๊บ ปัง ปัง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  ปังปัง ปัง ปังปังปังปึ๊บปัง ปัง ปัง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  ปังปังปังปึ๊บ ปัง ปังปัง ปัง ปัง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  ปังปังชอบปัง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  ปัง ปัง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  ซา ฮูซาปังปังปัง ฮูฮู ชา ดึง ปัง ส่งส่ง ปัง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  ปัง อ่ะ ปัง ปังปังปัง ปังปัง ชา ปัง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  ชา